I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลนะครับได้รับข่าวร้ายว่ามีนักเตะอย่างน้อยถึงหกคนไม่ได้ลงฝึกซ้อมใน session ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้และซอแวลนะครับจะไม่ได้ลงเล่นพบกับอาบาเลซิกในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ สโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับได้รับข่าวร้ายอีกครั้งตั้งแต่ฤดูกาลใหม่ยังไม่เปิดทำการนะครับเมื่อมีรายงานมาว่าณตอนนี้มีนักเตะตัวหลักอย่างน้อยถึงหกคนที่อาจไม่พร้อมสำหรับเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศเยอรมันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ หลังนักเตะทั้งหกคนนี้ไม่ได้ลงฝึกซ้อม session ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้โดยเหตุผลที่มีนั่นก็คืออาการบาดเจ็บซึ่งนั่นทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่านักเตะทั้งหมดนี้อาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่อง pre-season นัดที่สามของฤดูกาลที่กำลังจะพบกับอาบาเลซิกในค่ำคืนนี้นะครับ โดยตามรายงานล่าสุดจากลิเวอร์พูลเอโคระบุว่าในการซ้อม session ล่าสุดนั้นเมื่อวานนี้ที่สนามซ้อม Extra Training Center นั่นปรากฏว่าไม่พบเห็นนักเตะตัวหลักของทีมหลายคนลงฝึกซ้อมใน session ดังกล่าวโดยนักเตะทั้งหมดหกคนก็ประกอบไปด้วยดิโก้โชตา อลิสันเบเกอร์และอเล็กออกเลกเชมเลน ซึ่งเป็นนักเตะชุดแรกที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ตอนแรก ในขณะที่นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนั้นประกอบไปด้วยดาวินนูนเยส เวอร์กิลฟานไดและติเอโกอาคันโตราที่คาดการณ์กันว่าความฟิตยังไม่สมบูรณ์เต็มที่และคาดการณ์ว่าจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวประมาณสามวันซึ่งนั่นจะทำให้ทั้งหกคนนี้มีโอกาสสูงที่จะไม่อยู่ในทีมที่ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับอาบาเลซิกในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ถึงนั้นครับทางเจอร์เก้นคล็อปของเราก็ยังมองโลกในแง่ดีว่านักเตะส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ลงฝึกซ้อมในวันนี้จะสามารถกลับมาซ้อมในเกมที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ลิเวอร์พูลแชมป์เอฟเอคัพจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้ได้อย่างแน่นอนและจะมีเพียงแค่ดิโก้โจต้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บมาจากเกมทีมชาติและยังไม่พร้อมสำหรับเกมในนัดนี้และไม่แน่ว่าอาการบาดเจ็บของโชต้าอาจจะลากยาวไปจนถึงช่วงต้นฤดูกาลเลยก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปยืนยันเพิ่มเติมว่าดาวินนูเยสดาวยิงตัวใหม่ของทีมนั้นกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลและการปรับตัวของเขานั้นก็กำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีโดยเชื่อว่าดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมได้ตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลอย่างแน่นอนและทุกคนก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นห่วงว่าเราจะซื้อนักเตะผิดตัวแต่อย่างใดดังนั้นเตรียมรอชมฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้แบบเต็มๆตาในฤดูกาลหน้าได้เลยนะครับ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าฟลอเรียนนอยเฮาส์หลังกำลังเป็นที่สนใจของทั้งเรอัลมาดริดและไบเยิร์นมิวนิกมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลกับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หวนกลับให้ความสนใจในตัวของฟลอเรียนนอยเฮาส์มิดฟิลด์ตัวเก่งของสโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับกองกลางรายนี้แต่การย้ายทีมในครั้งนั้นไม่เกิดขึ้นเพราะต้นสังกัดของดาวเตะรายนี้เรียกร้องค่าตัวที่แพงจนเกินไป และดูเหมือนว่าการคว้าตัวฟลอเรียนนอยเฮาส์เข้าสู่ทีมในฤดูกาลนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้วเพราะณตอนนี้มีทั้งเรอัลมาดริดและไบเยิร์นมิวนิกต่างก็กำลังให้ความสนใจในตัวของกองกลางทีมชาติเยอรมันรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดูเหมือนว่าณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลยังไม่พึงพอใจกับนักเตะที่มีอยู่ณตอนนี้เท่าไหร่นักหลังเพิ่งคว้าตัวฟาบิโอ คาวาโย คาวิน แรมซี่และดาวิน นูเยสเข้าสู่ทีมมันมาดและดูเหมือนว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะพุ่งเป้ากับการเสริมทัพด้วยผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมนั่นเพราะตอนนี้นักเตะกองกลางชุดปัจจุบันอย่างจอร์แดน แฮนเดอร์สันและติเอโก อาคันตรามีอายุเกิน สามสิบ ปีแล้วและทางลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะที่มีประสบการณ์และสามารถเข้ามาเป็นตัวหลักของทีมได้เลยเช่นเดียวกับกรณีของลุยส์ ดิอาซและทางลิเวอร์พูลก็มองว่าชื่อของฟลอเรียน นอยเฮาส์น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมของผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางในอนาคตของทีมโดยฟลอเรียน นอยเฮาส์ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแถมยังติดทีมชาติเยอรมันมาแล้วอีกด้วย โดยตำแหน่งที่ถนัดของฟลอเรียน นอยเฮาส์ก็คือมิดฟิลด์ตัว holding ball และ box to box ซึ่งถือเป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่และสามารถเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งของจอร์แดน แฮนเดอร์สันได้ในอนาคตเป็นอย่างดีและสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลขาดหายไปก็คือการทำประตูของผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเพราะฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลได้ประตูจากนักเตะในตำแหน่งกองกลางน้อยมากแต่โชคดีที่กองหน้าสามประสานของพวกเขานั้นทรงพลังและยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำจึงทำให้แฟนบอลจำนวนมากไม่ได้มองเห็นถึงจุดด้อยในการทำประตูของผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางชุดปัจจุบันแต่ถ้าว่าฟลอเรียน นอยเฮาส์น่าจะเป็นผู้เล่นที่ตอบโจทย์เพราะสองฤดูกาลที่ผ่านมานั้นนอยเฮาส์ยิงประตูรวมกันได้ถึง สิบสอง ประตูซึ่งมากกว่าการทำประตูของนักเตะในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลทั้งทีมเสียอีกดังนั้นหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้เข้าสู่ทีมจริงๆแล้วแล้วก็ค่าตัวของฟลอเรียน นอยเฮาส์ น่าจะมีมูลค่าที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าข่าวการเชื่อมโยงที่ออกมานั้นจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวที่ดึงลิเวอร์พูลเข้าไปเชื่อมโยงเพื่อปั่นราคากันแน่นะครับ โรมาโน่แนะนำลิเวอร์พูลควรเซ็นกองกลางเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคนและมัตติอุส นูเนสเป็นเป้าหมายที่เขาเห็นดีเห็นงามอีกด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาเสนอแนะให้ลิเวอร์พูลควรคว้าตัวเซ็นสัญญานักเตะกองกลางเข้าสู่ทีมเพิ่มอีกอย่างน้อยหนึ่งคนเพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ตัวของเขานั้นมองว่าลิเวอร์พูลยังคงมีจุดอ่อนในตำแหน่งแดนกลางที่ยังแข็งแกร่งไม่เพียงพอและการที่ลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับมาติอุส นูเนสอยู่ณเวลานี้ตัวของเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยถ้าหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวกองกลางดีกรีทีมชาติโปรตุเกสรายนี้เข้ามาร่วมทัพนะครับโดยการที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักในดีลของมาติอุส นูเนสสตาร์ดังในวัย ยี่สิบสาม ปีของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลว่ากำลังใช้ความพยายามในการคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และตอนนี้ทางโรมาโน่ก็ยืนยันว่าทั้งสองสโมสรกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาร่วมกันอยู่แต่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากนักณตอนนี้โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้พูดเรื่องนี้ผ่านคอลัมน์พิเศษบน YouTube Channel ของตัวเองโดยระบุว่าแผนการของลิเวอร์พูลที่วางเอาไว้ตั้งแต่แรกนั่นก็คือการคว้าตัวโอเรเลียง ซูอามานีเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ตัวนักเตะกลับเลือกย้ายซบเรอัลมาดริดและทำให้ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยังไม่สามารถคว้านักเตะในตำแหน่งกองกลางเข้าสู่ทีมได้เลยทั้งๆที่พวกเขานั้นต้องการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตั้งแต่แรกอยู่แล้วและเชื่อได้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ปิดตลาดการซื้อขายนักเตะของพวกเขาโดยคาดการณ์กันว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะมีผู้เล่นรายใหม่ที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้าสู่ทีมในช่วงก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิดทำการผมมองว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้ถือว่าเงียบแปลกๆนะครับแถมทางเจอร์เก้นคล็อปก็เคยออกมาพูดว่าจะไม่มีการซื้อใครเข้ามาเสริมทัพอีกแล้วในช่วงหน้าร้อนนี้แต่เท่าที่ผมรู้มาณตอนนี้ก็คือตัวของจูเลียนวอร์ดผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลยังคงทำงานอยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าลิเวอร์พูลปิดตลาดจริงจูเลียนวอร์ดคงพักไปนานแล้วและจากสายข่าววงในที่ผมได้ยินมานั้นก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อคว้าตัวมาติอุส นูเนสมาร่วมทีมให้ได้ซึ่งผมก็เห็นด้วยที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ และถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆผมมองว่ามาติอุส นูเนสน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลและถ้าถามผมว่าเห็นด้วยหรือไม่กับดีลนี้ผมยอมรับว่าผมเห็นด้วยเพราะนักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่เก่งมากและเขาควรย้ายไปค้าแข้งในลีกที่ใหญ่กว่า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ